สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเกมซากุระเลิฟ Roblox วันนี้ เขาก็จะมา เล่น map Twilight Daycare นะคะ อัปเดตใหม่แล้ว วันนี้ เขาไม่ได้มาทำละครสั้นหรืออะไร เขาจะมาเก็บตกนี่แหละทุกคน เพราะ ไม่รู้จะ ทำเรื่องอะไรดีนะคะ ก็มาเก็บตกนี่แหละ โอเค ก่อนแรกก็เอาเด็กนะคะ ไปวางไว้บนสไลเดอร์นะคะ เพราะเราเป็นคนใจดีนะคะ เมื่อกี้ ก็ มีเหตุการณ์นิดนึงนะ สำหรับ map โรงพยาบาลนะคะ เกือบร้องไห้เลยทุกคน ก็ออก map มาเล่น map นี้นะคะ เล่นกับน้องกัน ไป นั่งซะ ไปเถอะ มาเร็ว ไปชงนมแหละ สร้างบ้านหน่อย ไปสร้างเองดีกว่านะ ฉันไม่มีเลยว่า ฉันไม่มีเงินอะเข้าใจ เนี่ย อยู่บ้านคนนี้ไปเลย ไป นี่อยู่บ้านคนนี้อะ เอาบ้านคนนี้ไปก่อน โอเค ไป คนนี้นอนเลยทุกคน อ่ะ อีกขวดหนึ่ง ครบ3ละ ป่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวเราจะไปเอาผ้าอ้อมกันนะ ก็คือมาเลี้ยงน้อง นั้น น้องโบนะ ก็ไม่รู้อะไม่รู้ ดูสิ ไม่ยิ้มเลย ไม่ยิ้มเลย เสียใจอะ ไม่ยิ้มเลยนะ เป็นบ้าปะเนี่ย ไม่ยิ้มเลยใช่ไหม ออกไปก่อน ไป ออกไปก่อน ไปก่อนสิจ๊ะ ไปก่อนสิยะหล่อน เฮ้ย ออกไปหน่อย ออกไปไม่ได้สักที เดี๋ยว ได้ละ ได้ละ เดี๋ยวเอานมชงนมให้กินก่อน อยากวาดรูปใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวขอไปชงนมเพิ่มแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนมหมดนะ เรารู้ถ้ากินนมเสร็จ เดี๋ยวเขาก็ต้องการเปลี่ยนผ้าอ้อมแน่นอน โอเคนะ ก็ไปวาดรูปให้เขาเลย พาไปวาดรูป วาดรูปไปจ้ะ อย่ามา555นะ เจ็บนะยะตอนเนี่ย <laughs> เดี๋ยว นี่ อ่ะ ไปเรียนไป นางอยากเรียนไม่ใช่เหรอ อ่ะ นางเป็ด เอ๊ะ ไม่ใช่ นี่นางไก่งวง <laughs> ตลกเพื่อเรือ เดี๋ยวฉันก็จะพาเธอไป ไป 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 ไปไหล ไปไหล ไปโรงพยาบาลนั่นเอง เพราะเธอเจ็บแน่นอน ทำ quest ทำ quest หนาวอะทุกคน หนาว แล้วก็พาไปวัด พาไปปลูกต้นไม้นะ เราตกลงวันนี้จะได้เก็บตกไปเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บเลยละกัน ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าองค์ผ้าอ้อมอะไรแหละ ไปเก็บเลยจ้า ดูหน้าดิทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเราทำ quest นี้ให้เสร็จก่อน ไป ทำ quest รถนั่นเอง เล่นรถ ไป นั่นน่ะไหนเคปนี่ไงเจอละ quest รถ เฮ้ยเจอเด็กหน้าตา โคตรน่ารัก เก็บไก่งวง นี่ก็ผ่าน วันไหว้นั่นเลยแล้วนะ ถ้ายังใส่ชุดไก่งวงอีกล่ะ ฉันอยากเป็นตุ๊กตาอ่ะไม่ได้อีก เธอวันนี้เราก็เย่เย่ เย่ไปเลย เหนื่อยนะคนดี เอ้ยทุกคนคนนี้สวยอ่ะเขาหูแมวมาจากไหนหูแมว ชมพูเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ accessory อ่ะ มาดูกันทุกคนอ่ะเราจะดูหมวกนะคะ หยุดดูแป๊บหนึ่งนะ มันมาใหม่แน่ๆเลยทุกคน อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงทุกคนเจอละเจอละ อันนี้ โอ้โหผม เปลี่ยนเพราะโอ้ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ ไปเหอะ ต้องเปลี่ยนค่ะไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> แกล้งเด็ก <laughs> อยากเล่นไปเปลี่ยนดูละ ไปเปลี่ยนซะ เฮ้ย เป็นไปเป็นเด็กโตนะ เฮ้ย โอ้โหดูแป้งดิ แป้งหอมมากเลย <laughs> น้อง ออกมา เป็นอะไรอีกโอ้โห ไม่บอก ไม่บอกฉันจะรู้ไหมล่ะ ไป เดี๋ยวเหอะ แล้วไม่บอกฉันจะรู้ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้ดูประวัติของเธอสักหน่อยเนี่ย เหนื่อยนะรู้ไหม เดี๋ยวกลับ daycare แป๊บหนึ่ง <laughs> กลับ daycare แป๊บ ไปชงนมเพิ่มก่อนแล้วกันมีทุกคนหัวเด็กลอยได้ เห็นไหม ไปกิน ร่างเด็กแล้วหัวเด็กอยู่นู่น VIP แพงเกิน เป็นอะไรอีกเนี่ย คนจะชงน้ำเพิ่มนมเพิ่ม ไม่ ทุกคนเขาพูดนี้ตะมุตะมิว่า ดู ฉันนะก็ จะพาเธอไปโรงพยาบาล ครอบครัวเรานี่สีดำทั้ง ไก่งวง กินซะ ก็คือไม่มีนาเดียนะทุกคน คิดถึงนาเดียมาก จะอาบน้ำอีกแล้วเหรอ ปวดหัวทุกคนเราปวดหัวมากเลย มีทุกคน หัวเด็กลอยได้ดูดิ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เป็นไร อาบน้ำ เอาไปอาบน้ำไป เหนื่อยทุกคนไปเลี้ยงคนอื่นดีกว่า เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกับเธอนะไก่งวง ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ไปแล้วทุกคนเหนื่อยมากเลย ไป ปล่อยทิ้งไว้นี่แหละ ไปเก็บตกเถอะทุกคนเราไปเก็บตกเถอะเอาว่านะ ไปเก็บตกก่อนละกันทุกคน ไป พาน้องไปเก็บตกด้วยละกัน แต่ขี้เกียจไปพาไปกินนมอะไรแบบนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเก็บตกกันเลยค่ะ กว่าจะได้เก็บตกนะ นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน มันเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ ก็คือน่าเล่นมากๆ ถ้ามันสามารถกดกระโดดได้นะคะ มันก็จะสนุกไปตั้งนานแล้ว ก็จะเป็นที่วิ่งนะคะ มีแบบนี้ โอ้โหอุโมงค์ แล้วก็จะมีเป็นสไลเดอร์นะคะ สามารถสไลเดอร์จริงเลย นี่ก็น่าจะเป็นม้าหมุนนะคะ นั่งได้จริงอะไรจริงนะคะ จะนอนอีกแล้วเหรอ ไม่พาไปหรอก เหนื่อย เหนื่อยอะ เหนื่อย หนูง่วง จะไม่ให้หลับไม่ให้นอนเลยนะ ฉันจะนอน ฉันจะไปกินข้าว ฉันหิว เออวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ฉันหิวต้องมาเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม ฉันหิวข้าวเนี่ย โอ้โห เธอหิวนมก็ไปกินก่อนไป ฉันจะพาเธอนอน ไม่ไป ไม่พาไปหรอก <laughs> เป็นพี่ที่โหดร้ายที่สุด หิวนมอีกแล้วใช่ไหม ฉันเบื่อเด้อที่ฉันจะไปกินข้าวสักทีก็ไม่ได้นะ เฮ้ยไปกินข้าว เอ้ย ไม่ใช่ ไปกินนม เออ ไป เอานมไปซะ การเป็นผู้ใหญ่ก็เหนื่อยทุกคน หิวทุกคน วันนี้ขอไปกินข้าวก่อนแป๊บนึง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปแหละทุกคน ไปละ